งงงงมันหวานค่อนข้างที่จะหวานเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินแบบเด็กๆกับทุกคนมาลองกินดูนะคะบอกได้เลยว่าความน่าสนใจความน่ารักก็คือชนะเลิศเลยนะบอกได้เลยว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนี้ของกินเด็กๆขนมเด็กๆคือเป็นที่แบบว่าหลากหลายมากนะคะโดยเฉพาะกัมมี่ค่ะทุกคน
บอกได้เลยว่ากัมมี่เนี่ยเป็นได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงมีหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อใช่ไหมทุกคนที่ฟังเห็นแปลกๆก็คือแบบเออกัมมี่ไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นแบบกัมมี่ลูกต่างๆใช่ป่ะแต่อันนี้ก็คือมาเป็นถ้วยแล้วก็แบบเป็นจาจังเหมียนงงเลยงงหนักเลย
อยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไรไงนะคะก็เลยต้องรีบซื้อมานะคะก็คือเจ้าน้องคนนี้เลยค่ะทะดาอันนี้นะคะเป็นจาจังกัมมี่นะคะขนมวุ้นสไตล์บะหมี่เกาหลีตา play more นะคะนี่เลยมาเป็นถ้วยแบบนี้เลยซึ่งอยากรู้หน้าตาเหมือนกันนะว่าเป็นอะไรยังไงคือแบบ packaging คือชนะเลิศเลยอะไรไม่รู้มาเป็นถ้วยแล้วก็แบบ ด้วยความที่เราโตแล้วอะเนาะเออแล้วก็แบบ ไม่ค่อยกินอะไรเด็กๆขนาดนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบเอออยากรู้อยากลองไงเขามีวิธีรับทานด้วยนะจ๊ะอันนี้เขาบอกว่าให้ฉีกซองคลุกเคล้านะคะอร่อยกับจาจังนะคะ เอาล่ะทุกคนอย่ารอช้า เรามาดูดิว่าข้างในเป็นอะไรยังไงข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยมาเป็นถ้วยแบบนี้เลย
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
โอเคค่ะเปิดแล้วนะคะก็เขาให้ส้อมมาด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นน้องไข่ดาวนะคะที่เขาให้มามีไข่ดาว
มีเอ่ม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 คืออะไรอะอารมณ์เหมือนถั่วป่ะเออแบบถั่วจริงๆคือไม่ใช่ถั่วนะจ๊ะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบจำลองว่าเป็นเนื้อส่งเนื้อสัตว์เนาะทุกคนอันนี้เลยไม่รู้นี่คืออะไรนะคะไม่รู้คืออะไรนี่ก็คือจะเป็นน้ำซอสของเขานะคะนี่เลยเส้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเรามาประกอบรวมร่างกันดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงนะจ๊ะขั้นแรกเลยฉีกซองเส้นเขาแบบนี้เนาะ อืมเป็นกลิ่นโคลา นี่ทุกคนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมาใส่ น้องท็อปปิ้งดีกว่าค่ะแล้วก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปตามด้วย ผักของเขานะคะเหมือนถั่วเลยใส่ถั่วลงไป แบบนี้ บอกได้คำเดียวว่าถ้ากินหมดก็คือมีเบาหวานนะจ๊ะเพราะว่าขนมหวานรวมตัวกันได้แบบหืมน่าลงตัวเลยทีเดียวน้องไข่ดาวนะจ๊ะแล้วก็โปะน้องไข่ดาวลงไปเลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บนี่คืออะไรเราก็ฉีกซองเลยนะคะแล้วก็ทำการ เทโอ้ยนี่เป็นเม็ดปอแปะค่ะ เม็ดปอแปะแล้วก็ราดเม็ดปอแปะไปเลย แบบนี้ราดให้หมดเลยราดให้หมดราดให้หมดราดให้หมดเลยจ้ะที่สำคัญอย่างสุดท้ายนะคะนี่ก็จะเป็นน้ำซอสของเราที่เราจะราดน้องลงไปอุ้ย ปอแปะทำงานแล้วจ้ะฟ้าก็จะแกะซ่อมรอไว้เลยนะคะทุกคนกลัวไม่ทันนะจ๊ะเอาล่ะ เรามาเริ่มทำการราดน้องเขาดีกว่าค่ะสามสองหนึ่ง โอ้ ทาดาหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เลยให้ดูกันใกล้ๆนี่เลยเหมือนของกินแบบจริงจังเลยนะจริงๆนี่ก็คือขนมเลยดีๆนี่เองเอาล่ะเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงมันจะหวานแสบคอหรือเปล่าเนาะขั้นแรกเลยเราจะมาชิมไข่ดาวเพราะว่าเล็งไข่ดาวไว้แล้ว นึง งงๆเพราะว่าเพิ่งแปรงฟันมา <laughs> เออมันก็อร่อยแบบเยลลี่เยลลี่ gummy gummy นะน้ำซอสของเขามันเป็นรสเหมือนโคลาทุกคนเนี่ย ทางเรานั้นจะกินไม่หมดนะทุกคนเพราะว่ามันหวานค่อนข้างที่จะหวานเลยแบบเด็กๆน่าจะชอบเพราะรสชาติค่อนข้างที่จะแบบว่าทานได้อะอืมแต่ว่าถ้าเป็นแบบเราอย่างเงี้ยอาจจะแบบหวานไปถ้าแบบกินเล่นๆอย่างเงี้ยก็ได้ไม่หมดอะไรเงี้ย อืม อืม เส้นอร่อยอะไม่หวานมาก มันจะหวานไอ้ตรงเนี้ยทุกคนไอ้ตรงน้ำซอสที่เราแบบว่า ราดลงไปอ่ะ พอแปะพอแปะ เส้นร้านนี้เขาเหนียวเนาะเหนียวนุ่ม อืม รับทานเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ คือเยลลี่นี่เอง อืม พอก่อนเพราะตอนนี้หวานแล้ว โอเคค่ะทุกคนต้องบอกก่อนว่าของกินแบบขนมเด็กๆแบบเนี้ยมันน่าสนใจมากเพราะว่าแบบ ทั้งรูปลักษณ์ทั้งแพคเกจจิ้งเอยอะไรเอยคือมันแบบอืมมันเหมือนเรียกให้เราแบบชวนซื้อมากๆเลยนะขนาดเราโตแล้วเรายังจะรู้เลยว่าเฮ้ยข้างในมันเป็นอะไรยังไงรสชาติเป็นอะไรยังไงแล้วก็ถึงได้รู้ว่าเฮ้ยรสชาติมันก็แบบเป็นแบบนี้นะก็เหมือนเยลลี่ธรรมดาแบบ ทั่วๆไปแต่ว่ามันมีแบบว่าลูกเล่นในการที่ให้เรามา mix and match เข้าใจไปทุกคนมาแบบเฮ้ยใส่ลงไปส่วนผสมเป็นอะไรยังไงทุกคนเพราะว่าน้องๆอาจจะชอบนะคะ เออรสชาติก็ค่อนข้างจะอร่อยเลยแต่ว่าทางเรานั้นก็คือมันหวานเกินไปนะคะแต่ก็กินได้แต่ก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าแบบ เออข้าวยังไม่กิน กินขนมก่อนกินข้าวได้อย่างไรกันนะจ๊ะโอเคประมาณนี้ละกันเนาะทุกคนถ้าใครอยากลองซื้อลองทานก็เซเว่นอีเลฟเว่นมีทุกสาขาเลยค่ะเออก็แบบเล่นขำๆสนุกสนุกเนาะไปแหละทุกคนบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปมันคุณจะได้ภาพนี้กันไปแล้วบาย สวัสดีค่ะ